เมื่อไหร่จะเลิกกลัวอาหารมีคอเลสเตอรอล ถ้าฟังคลิปนี้จบเพื่อนๆจะเข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงอ้วนและเป็นโรคอ้วนมากขึ้นเรื่อยๆ ยีราฟกล้าท้าให้เพื่อนๆลองไปสุ่มถามคนอ้วนส่วนใหญ่ดูเลยว่าเขามีวิธีการเลือกอาหารยังไงว่าอะไรควรกินหรือควรหลีกเลี่ยงอะไร เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าคนส่วนใหญ่จะหลีกเลี่ยงอาหารดีๆ แต่ดันรักอาหารขยะแบบไม่รู้ตัวครับ คนอ้วน 99% เนี่ยจะกลัวอาหารดีๆ พวกไข่แดง หนังไก่ หนังหมู ไขมันปลา อาหารทะเล เพราะหลงผิดคิดว่าอาหารที่มีคอเลสเตอรอลมันไม่ดีต้องหลีกเลี่ยงให้หมดนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของความชิบหายเลย อย่างแรกที่เราต้องรู้ก่อนเลยคือถ้าเราไม่กินคอเลสเตอรอลเลย ตับก็จะสร้างคอเลสเตอรอลออกมาอยู่ดี ถ้าคอเลสเตอรอลมันไม่ดีจริง ตับจะสร้างคอเลสเตอรอลขึ้นมาทำมะเขืออะไรจริงไหมครับ เวลาเราหลีกเลี่ยงอาหารที่มีคอเลสเตอรอลจากแหล่งธรรมชาติเช่นไข่แดงอย่างไม่คิดชีวิตร่างกายเราจะเริ่มขาดไขมันดีที่ชื่อ HDL ครับ โดยปกติแล้วเนี่ย HDL จะทำให้ไขมันเลวในตัวเราต่ำลงครับ สุดท้ายร่างกายเราจะทำทุกทางเพื่อเปลี่ยนแป้งและน้ำตาลส่วนเกินทั้งหมดไปเป็นไขมันตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์ครับ ซึ่งเป็นไขมันเลวที่ทำให้เราอ้วน เป็นไขมันอุดตันเกิดโรคเรื้อรังเช่นไขมันสูงความดันสูงหัวใจตามมา สรุปสั้นๆคือ combo ที่เกิดจากการหลีกเลี่ยงไขมันดีๆจากไขมันสัตว์ธรรมชาติแต่ดันกินอาหารขยะอย่างแป้งและน้ำตาลแบบไม่คิดชีวิตคือ combo นรกที่จะขุนคนคนหนึ่งให้กลายเป็นถังไขมันไตรกลีเซอไรด์เดินได้ที่พร้อมจะเป็นโรคเรื้อรังเช่นเบาหวานความดันไขมันได้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆลองทำความเข้าใจกับการเลือกอาหารใหม่นะครับแล้วเราจะผอมลงแบบไม่ทรมานทั้งๆที่ไม่ออกกำลังกายเลยด้วยซ้ำครับ